เรื่องของการประเมินเนี่ยค่าของการประเมินที่เรียกว่าการประเมิน ไอ ที เอ เนี่ย
ครับ
จะมีรายละเอียดอย่างไร แล้วก็ดัชนี ภาพลักษณ์คอร์รัปชันหรือว่าที่เรียกว่า ซี พี ไอ เนี่ยณวันนี้ ประเทศไทยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ การประเมินต่างๆเนี่ยมีความโปร่งใสมีความแม่นยำและนำไปใช้ประโยชน์อะไรกันได้บ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในประเด็นดังกล่าวกันครับ เรื่องของโอกาสสำคัญของประชาชนไทยในการร่วมประเมินความโปร่งใสของภาครัฐครับ เพราะว่าเรื่องของการประเมินเนี่ย
ครับ
ท่านนายกบอกแล้วต้องเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคน
อืม
แต่การที่จะมีส่วนร่วม ของพี่น้องประชาชนจะมีแนวทางอย่างไร เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเรื่องของการประเมินเนี่ยในรูปแบบไหนออนไลน์ หรือว่าในการที่จะ ไปประเมินถึงที่หน่วยงานเลยนะครับ
ครับ
หลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะครับ ประเด็นนี้ครับพูดคุยกันครับกับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภักดีโพธิศิริ ประธานกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณนันทพลครับ
ครับผมท่านครับ เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปรากฏข่าวใหญ่เรื่องหนึ่งครับที่กระทบต่อหลายภาคส่วน ทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายการเมืองแล้วก็หน่วยงานของภาครัฐเอง นั่นก็คือการประกาศคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต หรือว่า Corruption Perception Index นะฮะ เรียกสั้นๆว่า ซี พี ไอ ประเทศไทยเราเนี่ยได้คะแนน ซี พี ไอ เท่าเดิม แต่ว่าอันดับลดลงครับ ตรงนี้ก็อยากจะขอให้ท่านได้เล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งนะครับว่า ซี พี ไอ คืออะไร และมันสะท้อนสถานการณ์การทุจริตของประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ครับคือ เอ่อ ซี พี ไอ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของดัชนีนะครับที่เขาใช้ประเมินภาพรวม สำหรับวัดในภาพลักษณ์คอร์รัปชัน เอ่อในในภาครัฐนะฮะของประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งเขามีการจัดสเกลคะแนนตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยคือคะแนนยิ่งสูงก็ยิ่งดียิ่งดีนี่หมายถึงว่า เอ่อคอร์รัปชันมันน้อยนะฮะปัญหาคอร์รัปชันน้อย ตอนนี้เอ่อ ดัชนีเนี้ยที่จริงก็พัฒนาขึ้นมานานพอสมควรแล้วโดยองค์กรความโปร่งใสนานาชาติหรือที่เรารู้จักกันในนามของ ที ไอ นะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้มีการดำเนินการสำรวจ ในประเทศต่างๆอย่างกรณีประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะใช้คะแนนจากแหล่งสำรวจทั้งหมดเก้าแหล่งคะแนนด้วยกันครับ แล้วก็ในการดำเนินการ
อืม
สำรวจ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาจะมีคำถามที่ใช้ถามทางพวกนักธุรกิจ ทั้งในและต่างประเทศนะฮะที่มาประกอบการอยู่ในประเทศไทยนะฮะพวก นักวิชาการนักวิเคราะห์ความเสี่ยง อะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็การดำเนินการตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่จะสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ้ปัญหาที่เกิดจากการรับสินบนของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกหรือว่าการขออนุญาตต่างๆการขอรับสัมปทานนะครับรวมไปถึงเรื่องของการใช้อำนาจในการแต่งตั้งพวกเจ้าหน้าที่ของรัฐอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะสะท้อนทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมให้เห็นถึงภาพของการปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งในประเทศเราแล้วก็อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าประเทศนะฮะที่ที่มีการดำเนินการกันมานะครับอย่างของเราเนี่ยคะแนน ในปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยที่เราได้สามสิบหกคะแนนอยู่ที่ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่จากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับแสดงให้เห็นว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของเราเนี่ยถ้าดูจากดัชนีนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาค่อนข้าง มากอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ตัวดัชนี ซี พี ไอ เนี่ยมันก็จะมีความสำคัญในส่วนนี้ในส่วนที่ทำให้เห็นว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนในประเทศในเรื่องของการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนเพียงไร รวมไปถึงเรื่องของการที่ว่า พวกนักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะมองว่า สถานการณ์ปัญหาของประเทศเราเนี่ยนะครับมันจะเอื้อต่อการที่เขาควรจะมาลงทุนหรือไม่อย่างไรซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ดัชนีนี้ได้รับ การยอมรับค่อนข้างกว้างขวางแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดัชนีนี้มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงตรงที่ว่า มันมีการใช้กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างแคบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การดำเนินการตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงภาพของความพยายามของ หน่วยงานภาครัฐในแต่ละประเทศเองในการที่จะพยายามแก้ไขปัญหา ในเรื่องการทุจริตของตัวเองด้วยนะครับ
ครับนี่ก็คือเรื่องของดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือว่า ซี พี ไอ นะครับมาดูเรื่องของค่า ไอ ที เอ กันบ้างนะครับประเทศไทยเรามีการประเมินการทุจริตเนี่ยด้วยการประเมิน ไอ ที เอ ครับเครื่องมือที่เรียกว่า ไอ ที เอ นี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับประเทศไทยครับ
คือการประเมิน ไอ ที เอ ของเราเนี่ยนะฮะต้องเรียนว่ามันเหมือนกับเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนะฮะแต่เป็นการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับกรณีของการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
นะฮะเป็นการที่จะช่วยทำให้เรารู้ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าเวลาเราตรวจสุขภาพเนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้โรคที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ยังไม่ได้แสดงอาการออกมาเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
แล้วเราก็จะสามารถวางแผนในการแก้ปัญหาหรือว่ามีการที่จะแก้ไขก่อนล่วงหน้าได้นะฮะอย่างดีเพื่อไม่ให้ปัญหานั้นลุกลามแพร่ขยายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะเดียวกันนี้เนี่ยตัวดัชนี ซี พี ไอ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเราก็จะทำให้ทราบถึงสถานการณ์ปัญหาการดำเนินงานในมิติต่างๆทั้งรอบด้านเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะวางแผนพัฒนาการดำเนินงานเพื่อที่จะป้องกันปัญหาการทุจริต แล้วก็ประพฤติมิชอบที่จะตามมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ซี พี ไอ เนี่ยมันไม่ใช่แต่เป็นเพียงแค่ค่าคะแนนนะฮะที่จะเอามาใช้วัดอย่างเดียวแต่ว่ามันยังเป็นการที่จะทำให้เราทราบถึงกระบวนการดูแลพัฒนาองค์กรนะฮะเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งแล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ได้อย่างมากที่สุดนะครับรวมทั้งเริ่มเรื่องของการ เพิ่มระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานของเราเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว ซี พี ไอ ตัว ไอ ที เอ เนี่ยนะครับตัว ไอ ที เอ เครื่องมือ ไอ ที เอ เนี่ยมันไม่ได้มุ่งเน้นในการที่จะไปจับผิดหรือจะไปชี้ว่าหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ในทางตรงข้ามมันจะเป็นในในเชิงบวกที่เป็นการที่ช่วยทำให้เรารู้ถึงสภาพปัญหาที่แท้จริงแล้วก็รู้หนทางที่จะแก้ไขว่าเราควรจะต้องมีการให้ความสำคัญกับเรื่องใดต้องมีการปรับปรุงตรงส่วนไหน มันเป็นการสะท้อนถึง การรับรู้ของกลุ่มเป้าหมายที่มีทั้งประชาชนที่เข้ามาใช้บริการของหน่วยงานของเราแล้วรวมไปถึงคนที่อยู่ในหน่วยงานของเราเองด้วยนะครับ ที่มองว่าหน่วยงานนั้นเนี่ยยังมีปัญหามีอะไรต่างๆอย่างไรครับ
ครับ ดูตามตัวชี้วัดใน ไอ ที เอ เนี่ยเหมือนกับว่าต้องการจะให้หน่วยงานภาครัฐนี้ปรับตัวเข้าสู่การปฏิบัติงานหรือว่าการให้บริการสาธารณะผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอันนั้นจะเป็นตัวสำคัญนะฮะเพราะว่าการเครื่องมือประเมินของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนนะฮะ
ครับ
ส่วนที่เราเรียกว่า โอ ไอ ที เนี่ยนะครับถือว่าเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความโปร่งใสเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ชัดเจนมากที่เน้นในเรื่องความสำคัญของการที่จะต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเพื่อที่จะปรับปรุงทำให้มีการพัฒนาการให้บริการผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับทำให้มีการพัฒนาหน่วยงานที่จะทำให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้นยกระดับคุณภาพการให้บริการต่อประชาชนนะครับ ที่มาติดต่อรับบริการเพราะว่าการที่เราใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทั้งในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็การที่จะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ง่ายแล้วก็ตลอดจนกระทั่งเข้าถึงการใช้บริการได้อย่างสะดวกเนี่ยมันจะเป็นส่วนสำคัญครับ
ครับแล้วใครที่เป็นผู้ตรวจแล้วก็ประเมิน
ครับ
ไอ ที เอ ครับ
เอ่อจริงๆแล้วเครื่องมือนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องมือที่เราได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเนี่ยในในการที่จะเข้ามาส่วนร่วมในการประเมินหน่วยงานภาครัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเอ่ออย่างในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้มีส่วนได้เสียภายในเนี่ยนะครับเราก็จะมีระบบในการประเมินที่เราเรียกว่า ไอ ไอ ที เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่จะทำให้ผู้ที่อยู่ในองค์กรคือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในองค์กรที่ปฏิบัติงานอยู่ในองค์กรเนี่ยนะครับเขาเข้ามามีส่วนในการที่จะสะท้อนถึงการรับรู้ของเขานะฮะเกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กรว่ายังมีปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเอ่อการประเมินการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายนอก นะครับหรือ อี ไอ ที นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่จะประเมินการรับรู้ของผู้ที่เข้ามามีส่วนในการที่จะทำงานร่วมกันหรือว่าใช้บริการของหน่วยงานนั้นเนี่ยนะครับ ในการดำเนินงานต่างๆนะครับแล้วก็มีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า โอ ไอ ที นะฮะซึ่งเป็นส่วนที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะวัดความโปร่งใส นะฮะในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับหรือว่าในเรื่องของการให้บริการของของหน่วยงานนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งทั้งสามส่วนนี้นะครับ ในการประเมินอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่กำลังดำเนินการกันอยู่เนี่ยเราจะมีคณะที่ปรึกษาจากภายนอกซึ่งมาจากทางสถาบันอุดมศึกษาแล้วก็ทางสถาบันวิชาการเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมีทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และก็โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ตลอดจนสถาบันที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพ ในราชการเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นผู้ดำเนินการในการสัมภาษณ์ความคิดเห็นและการรับรู้เกี่ยวกับการดำเนินการของทั้งสองกลุ่มคือทั้งของ อี ไอ ที และของ ไอ ไอ ที เนี่ยนะครับ แล้วก็ตลอดจนกระทั่งการที่จะมาประเมินในส่วนของกลไกของ โอ ไอ ที ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าการประเมินเนี่ยจะมีความเป็นกลางมากเพราะว่าผู้ที่เข้ามาประเมินเนี่ยไม่มีส่วนได้เสียเลยนะครับก็ถือได้ว่าการประเมิน
อืม
ไอ ที เอ เนี่ยนะครับจะเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้เราได้สะท้อนถึงข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับเรื่องของสถานะของตัว หน่วยงานราชการแต่ละหน่วยครับ
ครับ ตรงนี้เองเราได้เห็นภาพการพัฒนาของหน่วยงานภาครัฐตามกรอบการประเมิน ไอ ที เอ ดังที่ท่านก็เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะครับ ทีนี้ความเชื่อมโยงครับ หรือว่าสะท้อนไปสู่ค่าดัชนีการรับรู้การทุจริต ซี พี ไอ เนี่ย สามารถที่จะสะท้อนไปให้เห็นภาพตรงนั้นได้ไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า การประเมิน ไอ ที เอ กับ การประเมิน ซี พี ไอ เนี่ยนะครับมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ค่อนข้างมากเพราะว่า ส่วนหนึ่งของการประเมิน ไอ ที เอ ของเราเนี่ยนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินเนี่ยได้ถูกออกแบบขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาในประเด็นต่างๆที่เขาใช้อยู่ในการประเมิน ซี พี ไอ ครับ
อืมครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ได้ทำการศึกษาถึงแหล่งข้อมูลต่างๆว่าเขามีประเด็นนะฮะที่เขาใช้วัดในเรื่องของ ปัญหาการคอร์รัปชันทั้งภายในและภายนอกของหน่วยงานนี่อะไรบ้างนะครับแล้วก็จากประเด็นเหล่านั้นเนี่ยนะครับเราจะสามารถนำมาแปลงเพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนาหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็เพิ่มความโปร่งใสเนี่ยเพื่อลดโอกาสการทุจริต แล้วก็เสริมสร้างความเข้มแข็งในการป้องกันการทุจริตได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ ไอ ที เอ คะแนน ไอ ที เอ เองเนี่ยจะไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในการเทียบเคียงโดยตรงได้กับ ค่าคะแนนหรือค่าดัชนี ซี พี ไอ แต่ว่าจะเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นนะครับคล้ายๆเป็นด้านกลับ ของ ซีพี
อืม
ไอ ที่ เราจะทำให้เห็นจุดมุ่งหมายหลักนะฮะในการชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการของหน่วยงาน ในด้านของการพัฒนาคุณภาพคุณธรรมแล้วก็ความโปร่งใสครับในการดำเนินการครับ
ครับ
ก็ก็ถือได้ว่าเชื่อมโยงโดยตรงนะครับแล้วก็ ในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาตาม ไอ ที เอ เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ใช่เป็นตัวเลขที่นิ่งอยู่กับที่นะฮะเพราะว่าเราจะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับเพราะหน่วยงานเนี่ยเมื่อรู้ปัญหาของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อมีการ พัฒนานะครับเพิ่มค่าคะแนน ไอ ที เอ ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะสะท้อนไปถึงในภาพรวมต่อการที่ประเทศไทยน่าจะมี ซี พี ไอ ที่ดีขึ้น
ครับ ดูเหมือนตอนนี้หน่วยงานภาครัฐทั้งในส่วนกลางแล้วก็ท้องถิ่นเกินกว่าครึ่งฮะตอนนี้เขาก็ได้มีการปรับตัวเข้าสู่ความเป็นดิจิทัลมากยิ่งขึ้นครับแต่ก็ยังมีบางส่วนครับที่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการเต็มรูปแบบครับเราจะมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงครับท่านฮะ
ครับก็ตรงนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าในปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าหากว่ามองในแง่ของภาพรวมของประชาชนไทยเนี่ยนะครับเราก็จะมีการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตกันเป็น เขาเรียกว่าประมาณ สามในสี่นะฮะของของคนทั้งประเทศนะครับ
ครับ
คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของประชากรของเราเนี่ยก็มีการใช้อินเทอร์เน็ตกัน อย่าง เป็นเรื่องในชีวิตประจำวันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องในส่วนของทางฝ่าย
ครับ
demand เนี่ยมันเห็นชัดเจนแต่เหตุผลปัญหาสำคัญที่ทำให้ หลายหน่วยงานอาจจะยังมีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของการที่จะพัฒนาการใช้ระบบนี้อย่างเต็มที่เนี่ยโดยเฉพาะ หน่วยงานขนาดเล็กหน่วยงานในระดับท้องถิ่นเนี่ยคือพวกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็อาจจะยังมีข้อจำกัดทั้งในแง่ของบุคลากรทางด้าน ไอ ที นะครับ
ครับ
ทั้งในแง่ของทางด้านฮาร์ดแวร์นะฮะคือเครื่องมืออุปกรณ์ทั้งหลายแล้วก็คือตัวซอฟต์แวร์คือตัวโปรแกรมต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงส่วนเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ทางปปช.ในฐานะผู้รับผิดชอบในการประสานการประเมิน ไอ ที เอ เนี่ย ก็ได้มีการ เสนอข้อเสนอแนะไปทางคณะรัฐมนตรีนะครับ ตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ที่จะให้ขอให้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับทางสำนักงานพัฒนา รัฐบาลดิจิทัลเนี่ยนะครับ ให้ช่วยสนับสนุนในการออกแบบโครงสร้างของเว็บไซต์ แล้วก็ส่วนต่อประสานสำหรับผู้ใช้งานเว็บไซต์นะครับที่เราเรียกกันว่า
ครับ
user interface เนี่ยนะครับ ที่เหมาะสมสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภท เพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะฮะ ในระดับรากหญ้าเลยได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็บริการสาธารณะนะครับในในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ของตัวเองเนี่ยโดยผ่านระบบ ไอ ที ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกได้ทุกด้านทั้งในด้านการเข้าถึงข้อมูลในด้านของการใช้บริการต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับอันนี้ก็คาดว่าถ้าหากมีการดำเนินการซึ่งมติครม.อันนี้ก็ได้เอ่อเห็นชอบแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วนะครับก็น่าจะได้มีการดำเนินการในช่วงเวลาต่อไปครับ
อืม ครับทีนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนครับที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการปฏิบัติงานหรือว่าการให้บริการของหน่วยงานที่เขาเนี่ยเคยไปติดต่อใช้บริการผ่านการประเมิน ไอ ที เอ เนี่ยสามารถทำได้ยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้สำหรับในกรณีของพี่น้องประชาชนที่ได้มีการใช้บริการของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็มีความสนใจนะครับที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยให้ข้อมูลในการประเมินหน่วยงานที่ตัวเองไปใช้บริการอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถดำเนินการได้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
ครับ
คือประการแรกเนี่ยถ้าหากว่าเข้าไปใช้บริการที่หน่วยงานเนี่ยแต่ละหน่วยงานตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะ มีการแสดง คิว อาร์ Code เอาไว้นะครับที่ส่วนบริการของหน่วยงานนั้นๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยที่เข้าไปใช้บริการสามารถใช้ คิว อาร์ Code นั้นเนี่ยเข้าเข้าในระบบของ ไอ ที เอ เอส เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะประเมิน การให้บริการของหน่วยงานนั้นได้เลยทันทีนะครับอันนั้นเป็นลำดับแรกนะครับลำดับถัดไปก็คือว่าสามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ของทางระบบ ไอ ที เอ ของเรานะครับที่เป็นเว็บไซต์ เราใช้ตัว address อย่างนี้นะครับคือ ไอ ที เอ เอส ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ อันนี้เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนที่จะ มีคำอธิบายถึงเรื่องของการที่จะเข้ามามีส่วนในการที่จะประเมินได้อย่างไรครับง่ายๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีข้อคำถามอยู่ประมาณสักสิบห้าข้อย่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณสักสิบสักห้านาทีเท่านั้นแหละครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้เสร็จสิ้นนะครับง่ายมากแล้วก็เราอันสุดท้ายเลยซึ่งอาจจะสะดวกแล้วก็เป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ก็คือการใช้แอปพลิเคชัน
ครับ อืม
ไอ ที เอ เอส นะฮะ แอปพลิเคชัน ไอ ที เอ เอส นะฮะซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้นะครับทั้งสองระบบเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็พอใช้แอปพลิเคชันนั้นแล้วในแอปพลิเคชันก็จะมีรายละเอียดคำอธิบายที่ว่า พี่น้องประชาชนจะสามารถเข้ามาประเมินหน่วยงานนะครับที่ตัวเองสนใจได้อย่างไรนะครับซึ่งไม่ไม่ได้จำกัดเฉพาะหน่วยงานเดียวนะครับ
ครับ
คือถ้าหากว่า ท่านสนใจอยากจะประเมินหลายหน่วยงานเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ครับครับ
ครับเอาละครับ วันนี้ทางรายการนะครับ ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภักดีโพธิศิริ ประธานกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบครับ กับประเด็นเรื่องโอกาสสำคัญของประชาชนไทยในการร่วมประเมินความโปร่งใสของภาครัฐครับ